สำหรับคนที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดน่ารักน่ารักสักตัว ไว้มาใช้งานกับ Tablet หรือว่า iPad วันนี้เราก็มีมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่ทั้งน่ารัก มินิมอล และมีเอกลักษณ์กับ ACTTO B705 คีย์บอร์ดแบรนด์เกาหลีมีความมินิมอลนะครับจากแบรนด์ ACTTO โดยเป็นแบรนด์สัญชาติเกาหลีทำคีย์บอร์ดคุณภาพดีๆออกมาแล้วหลายรุ่นนะครับ เน้นไปที่ความสวยงามมินิมอลซึ่งเหมาะกับการนำไปตกแต่งโต๊ะคอมหรือว่าโต๊ะทำงานของเรานั่นเอง ซึ่งภายในกล่องเนี่ยเขาก็ยังมีการแถมอุปกรณ์ต่างๆ มาให้เพิ่มอีกด้วยนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เขาได้มีการแถมตัว keycap ที่มีสีสันพาสเทลเนี่ยมาให้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของปุ่ม ESC ที่เป็นสีส้ม และปุ่ม Enter ที่เป็นสีเขียวออกมินๆนะครับเมื่อนำมาเปลี่ยนใช้งานกับคีย์บอร์ดก็มีความตัดกัน ให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีลูกเล่นแล้วก็ดูน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งครับ โดยจุดเด่นของคีย์บอร์ด ACTTO B705 เนี่ยก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะครับของแบรนด์ ACTTO ที่ทำคีย์บอร์ดมาในรูปแบบของ Mechanical Keyboard ต่างจากรุ่นก่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็น B305 หรือว่า 503 ที่เป็นคีย์บอร์ดยางอย่างเดียว ซึ่งมาพร้อมกับไฟ LED Volume Knob และที่สำคัญเนี่ยก็ยังต่อใช้งานกับคอมได้แล้วนะครับซึ่งภายในกล่องเนี่ยเขาก็มีการแถมสายมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง สามารถเสียบใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้เลย ในเรื่องของดีไซน์ที่เป็นจุดเด่นของคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยก็ถูกดีไซน์มาได้อย่างสวยงามนะครับ เป็นดีไซน์สไตล์แบบเรโทรที่มีการผสมผสานความ Modern เข้าไป มากับสีแบบนุ่มๆ ดูเกาหลีมินิมอลน่าใช้งานมากๆนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยก็จะเป็นสี Ivory นะครับ มีความนวลๆครีมๆออกแนว warm ๆหน่อยนะครับ ดูน่าใช้งาน รูปทรงเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ reference มาจากเครื่องพิมพ์ดีดนะครับ ให้ feel vintage ด้านล่างเนี่ยก็มีการให้ขาตั้งแบบปรับระดับได้มานะครับ สามารถปรับได้ 3 รูปแบบด้วยกัน โดยตัว keycap เนี่ยก็มาในรูปทรงวงกลมเลยนะครับ ให้เข้ากับสไตล์ของคีย์บอร์ด ตัวสกรีนบน keycap ก็มีการสกรีนภาษาไทยมาให้สวยงามเลยนะครับ คมชัด ผิวสัมผัสต่างๆเนี่ย feel ในการพิมพ์ดีมากๆเลยครับ ในส่วนของด้านบนตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีการเว้นช่องไว้สำหรับการวาง Tablet มือถือนะครับ เพราะว่าตัวน้องเขาเองเนี่ยก็เกิดมาเพื่อเชื่อมต่อกับ Tablet หรือมือถือเลย มีการดีไซน์ให้รับกับองศาการวางต่างๆนะครับ มองแล้วก็สบายตาใช้งานได้สะดวกสุดๆ ส่วนใครที่ซื้อไปเนี่ยแล้วอยากใช้งานกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อแบบมีสายได้ เขาจะให้รูปแบบการเชื่อมต่อมาเป็นระบบบลูทูธและก็ระบบใช้สายนะครับ โดยระบบบลูทูธสามารถเชื่อมต่อได้3อุปกรณ์พร้อมกัน สลับการใช้งานได้อย่างต่อเนื่องลื่นไหลนะครับ รองรับทั้งระบบ Windows Android และก็ iOS นะครับ สามารถสลับการใช้งานได้ง่ายๆ ด้วยปุ่ม knob บริเวณซ้ายมือเลยครับ โดยวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็ให้ทำการเปิดตัวสวิตช์ด้านบนก่อน ทีนี้ก็สังเกตไฟบริเวณมุมซ้ายบนนะครับ ตัวไฟตรงนี้เนี่ยจะเป็นการบอกสถานะว่าเรากำลังเชื่อมต่อกับ device หรือว่าช่องสัญญาณช่องไหนอยู่นั่นเอง ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ คือการเชื่อมต่อแบบใช้สายปกติ และเมื่อเราลองหมุน knob ด้านซ้ายมือลงเนี่ย ก็จะเป็นการเลื่อนลงมาช่องสัญญาณที่2นะครับ ซึ่งก็คือสัญญาณบลูทูธนั่นเอง เราก็สามารถที่จะเอาคีย์บอร์ดเนี่ยไปจับคู่กับไม่ว่าจะเป็น Tablet iPad หรือว่าโทรศัพท์ของเราได้เลยครับ โดยเมื่อเราเปิดไปบน Tablet หรือว่า iPad ของเราเนี่ย อย่างตอนนี้เราก็มาลองเปิดดูใน iPad กันนะครับ จะสังเกตว่าใน iPad เนี่ยมีชื่อขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการจิ้มลงไปแล้วก็กดจับคู่ได้เลยครับ และเมื่อจับคู่แล้วเนี่ยคีย์บอร์ดของเราก็จะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ ซึ่งในกรณีนี้นะครับเราสามารถเชื่อมต่อได้สูงสุด 3 device เลยนะครับด้วยระบบบลูทูธนั่นเอง นั่นก็แปลว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ทั้งกับ iPad iPhone หรือว่า device อีกเครื่องหนึ่งก็ยังได้ครับ โดยวิธีการสลับไปมาเนี่ยก็เพียงเลื่อนตัว knob ด้านซ้ายมือเนี่ยขึ้นหรือลง ก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวช่องสัญญาณไปนั่นเอง ในส่วนของสวิตช์เนี่ยสวิตช์ที่ให้มาพร้อมกับคีย์บอร์ดนะครับเป็น Red Switch แต่ว่าคีย์บอร์ดเนี่ยก็ไม่ใช่แบบ Hot Swap นะครับโทนเสียงของคีย์บอร์ดเนี่ยจะออกไปทางนุ่มๆเบาๆนะครับใครที่ต้องนั่งทำงานนานๆเงียบๆเนี่ยฟังเสียงเนี่ยค่อนข้างสบายหูเลยครับโดย Red Switch เนี่ยเป็นสวิตช์ที่เบา เวลาพิมพ์เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราพิมพ์ได้เร็วขึ้น และก็ไม่เมื่อยอีกด้วยครับรวมไปถึง character ของเสียงเนี่ยก็จะมีความนุ่มๆสบายๆนะครับ เวลานั่งพิมพ์งานในห้องเนี่ยก็จะมีความชิลๆเพลินๆไปได้นั่นเองครับ โดยน้อง B705 เนี่ยก็มาพร้อมไฟ LED สีขาว เพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความมินิมอลให้กับตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง สามารถปรับเอฟเฟกต์ไฟได้โดยการกดปุ่มฟังก์ชัน และก็ปุ่มลัดบริเวณด้านบนได้เลยครับ โดยสามารถปรับได้ทั้งหมด 20 แบบด้วยกัน ซึ่งโดยรวมแล้วจุดเด่นหลักๆของน้อง ACTTO B705 ก็คือความสวยงามและก็ความมินิมอลของน้องนั่นเองครับ เมื่อเราวางอยู่บนโต๊ะคอมเนี่ยก็ช่วยทำให้โต๊ะคอมเนี่ยดูมินิมอลนะครับ สวยงามน่าใช้งาน และก็ยังเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนใช้งาน Tablet iPhone หรือว่า iPad เป็นประจำนั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราก็ได้มีการลองจัดโต๊ะคอมเป็นเซต ACTTO B705 มาลองเข้าเซตดูด้วยกัน สีของน้องเนี่ยมีความเข้ากันมาก และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเมาส์อีกด้วย ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปดูสินค้าได้ใน Big Penguin Store ได้เลย โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคีย์บอร์ดนะครับที่ดีไซน์มาได้สวยงามน่าใช้งานมากๆ สไตล์เรโทรนะครับผสมความ Modern เหมาะกับการซื้อมาเนี่ยเพื่อแต่งโต๊ะทำงาน หรือว่าเหมาะกับคนที่ชอบการแต่งโต๊ะคอมหรือการจัดโต๊ะทำงานเนี่ยให้มีความ clean clean มูจิมูจิหน่อยนะครับตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์เลย ใช้งานง่ายนะครับเหมาะกับคนที่ทำงานกับ Tablet หรือว่า iPad เนี่ยเป็นประจำเชื่อมต่อได้หลากหลายอุปกรณ์นะครับสลับไปมาได้อย่างลื่นไหลเลยทีเดียว โดย Big Penguin เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ มีประกันศูนย์ไทย และก็บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานอีกด้วย ซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดได้เลย หรือจะจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยก็มีไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งใครอยากให้พี่กวินรีวิวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย